แจ้งพี่น้องอสสอสมนะครับสำหรับท่านที่เป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับซึ่งตอนนี้ เป็นสมาชิกสูงถึง 1,337,489 คนนะครับทั้งล้านสามนี่นะครับเดือนกุมภาพันธ์67นี่นะครับท่านจะ ถูกหักเงินนะฮะถูกหักเงินสงเคราะห์ นะครับซึ่งหักแล้วเมื่อวันที่15กุมภาพันธ์นะครับ เท่ากับ482บาท98สตางค์นะครับ เพราะว่าเดือนนี้นะครับสมาชิกเสียชีวิตแล้วก็ทางสมาคม ได้รับเอกสาร ครบถ้วนนะครบถ้วนถูกต้องจำนวน 1,178 ราย นะครับ 1,178 รายนะครับดังนั้นยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อ1ผู้เสียชีวิตประจำเดือนกุมภาพันธ์67นี้นะครับเท่ากับ41สตางค์นะครับ เท่ากับ41สตางค์นะไม่ถึง50สตางค์นะครับ ดังนั้นทายาทก็จะได้รับเงินสงเคราะห์โดยประมาณอยู่ที่ 548,370 บาท49 สตางค์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 548,370 บาท49 สตางค์ แล้วก็ทางสมาคมนะครับ จะจ่ายเงินภายในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับก็ทราบมาว่าจ่ายแล้วเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นนะฮะพี่น้องอสมประธานนะครับก็ฝากดูแลทายาทด้วยว่าได้รับเงินครบตามจำนวนหรือไม่นะ ได้รับครบถูกต้องไหมนะครับ ในเบื้องต้นนี้ก็จะได้รับไม่ครบนะครับ ก็เพราะว่าสมาชิกเราเก็บเงินไม่ได้ครบถ้วนเท่านั้นเองนะครับดังนั้นประมาณ90 วันนะ90 วันทางสมาคมก็จะรีบเก็บ แล้วก็รีบโอนให้กับทายาทนะครับภายใน90 วันนะครับก็ ประมาณเดือนที่4นะเดือนที่4ก็จะได้รับประมาณเกือบครบนะครับ เพราะว่ามีบางส่วนที่เก็บไม่ได้จริงๆนะครับแจ้งอสสมทราบโดยทั่วกันนะครับ